ดึงสลักออกมา นี่ครับ โอ้โห เยิ้มเยิ้มบิสมิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกุมวันนี้ก็ว่างก็เที่ยวจะมา แนะนำผลิตภัณฑ์ จากแบรนด์ Truly นะ เป็นซอสพริก เป็นซอสพริกตรา Truly เผ็ดจริงจากพริกกะเหรี่ยง มีตราฮาลาลด้วย และทุกคนผมจะบอกว่ามันไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ไม่ใส่สีแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะครับคนโอ้โห เป็นของดีเลยครับ จริงไม่จริงเราไปลองกันนะครับ เราไปลองกินกับข้าวหมกไก่ทอดนะครับ กินกับข้าวหมกไก่ทอดนะครับทุกคนนี่ แล้วก็ที่เด็ดคือ เราจะใส่กับซอสพริกนี่นะครับทุกคน เรามาลองชิมข้าวหมก ไก่ทอดกับซอส ซอสพริก ตรา Truly นะครับ ฟังเสียงนะ โอ้โห ดึงสลักออกมา อืม โอ้โหกลิ่นกลิ่นหอมมากเลยนะครับ เราจะมาเทใส่ข้าวหมกของเรานะครับ นี่ครับ โอ้โห เยิ้มเยิ้ม นี่ โอ้โห มาลองชิม ซอสพริกตรา Truly ของเขานะครับ อืม ฉ่ำมากนะครับ อืม อืม อร่อย ปกติไม่ค่อยได้กินซอสพริกนะครับผมนี่มาลองกิน เผ็ดจริงครับผมครับการันตีรับ รับประกันได้นะครับ ซอสพริกตรา Truly กับไก่ทอดนะครับ บิสมิลลาห์ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยหยุดกินไม่ได้เลย อืมอืม ถ้าใครสนใจสามารถกด ลิงก์ที่ที่ลิงก์ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ครับ อี พี นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เจอกัน อี พี หน้าครับวัสสลามุอะลัยกุม